ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับ ซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้ว ท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ สี่ ช่องทางการติดตามนะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง เป็น Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ สอง เป็นเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ สาม เป็น YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่ สี่ เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี สี่ ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวัน รวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับและมีลายเสียงมวยให้ฟังด้วยสนอกสนใจสมัครกันเข้ามาได้ครับสมัครกันเข้ามาได้ครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง หรือทักแชทมาหาผมเมธากลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดผมเมธาการันตีครับอ่ะต่อไปครับเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองนะครับค่ำคืนประจำวันพฤหัสที่ สามสิบ มกราคมนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเจ็ดคู่สเต็ปแตกนะครับเมื่อคืนท่านสมาชิกมวยหูเมธาได้หลายท่านนะครับเมื่อคืนนี้เจ็ดคู่สเต็ปแตกกับบางท่านก็เจ็ดคู่สามร้อยบางท่านก็เจ็ดคู่ห้าร้อยบางท่านก็เจ็ดคู่ หนึ่งพัน บาทเมื่อคืนนี้สเต็ปแตกกันทั่วหน้าส่วนตัวผมเมธาก็เจ็ดคู่ หนึ่งพัน นะครับเมื่อคืนนี้กินเต็มกันอ่ะวันนี้ด้านของมาลุ้นด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้กันต่อฟุตบอลค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลครับยูโรปาลีกครับค่ำคืนนี้มีแข่งทั้งหมดสิบแปดคู่ส่วนตัวผมเมธาคัดให้เน้นๆเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางสเตบัวบูคาเรสต์ยอดทีมแกร่งประเทศโรมาเนียจะเปิดสนามดีโอนาราร่าครับรับมือกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตีสามของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับทางสเตอัวบูคาเรสต์นั้นนะครับก็มีทางอีเลียสนะครับซารัมลัสปูคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนในด้านของทางแมนยูนั้นก็มีทางโรเบนอาโมรินคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านครับทางนะครับสเตอัวบูคาเรสต์มีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งล่าสุดเป็นฝ่าย ยู ที เอ อารัส หนึ่งศูนย์ ในฟุตบอลลีกนะครับส่วนทางแมนยูครับมีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางฟูแล่มมา หนึ่งศูนย์ ฟุตบอลคู่นี้ราคาเลทเปิดทางแมนยูต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับผู้มาเยือนนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมไว้ผู้เมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกนั้นของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้รวมถึงการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับ สำหรับทางเจ้าบ้านทางสเตบัวบูคาเรสต์ครับวันนี้ line up นักเตะนะครับเน้นปลอดภัยไปก่อนวันนี้ขอเพียงแค่หนึ่งแต้มครับจะการันตีผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายทันทีนะครับทางสเตบัวบูคาเรสต์วันนี้ครับ line up นักเตะจะเป็นของระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้าสเตฟานนาโอบรารูยืนเฝ้าเสาให้ทางสเตอัวบูคาเรสต์เจ้าบ้านสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นเจ้าวาลาดินนะครับเคสตุสกับทางเจ้าซาลามองครับเอ็นกาซ่านะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าจากริมนะครับดาว่าวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้ารัสโตครับราดูโนวิชนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กฟองทางเจ้าบ้านทางบูคาเรสต์นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้าอาเรียสชูดนะครับยืนคู่กับทางเจ้ามัดคอมเอวูนาครับจะรับบทบาทเป็นเพย์เมเกอร์เป็นจอมทัพร่วมกันรวมทั้งเจ้ามาเทียสสเตวาเนสกูและทางเจ้าฟารินนาเตเซ่นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าดาวิดนะครับมาลเดสคูและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าดาเนียนนะครับบีลเกียนะครับก็เป็นรายชื่อของทางเตบูอาเรสทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูแมนยูกันบ้างแมนยูวันนี้ระบบนะครับเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าอังเดโอนาน่ายืนเพื่อเสาให้ทางแมนยูสี่ประการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นทางทางเจ้าดาลิกนะครับ มัตไทเดอริกยืนคู่กับทางเจ้าแคลรี่แม็กไบรรวมทั้งเจ้าซานโดมาติเนสครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางแมนยูวันนี้นะครับวันนี้สี่ แดนกลางในด้านของวันนี้จะเป็นทางเจ้านุซ่ามาราฮุยนะครับวันนี้ยืนคู่กับทางเจ้ามานูเอลครับอากูกาเต้และทางเจ้าคอปปี้ไมนูครับรวมถึงทางเจ้าดิโอนาโดดาโร่นะครับวันนี้หน้าต่ำเป็นทางเจ้าอาร์แมดดิยาโร่ครับวันนี้หน้าเป้าตัวต่ำเป็นทางเจ้าบูโดเฟร์นันเดสดาวเตะชาติโปรตุเกสและวันนี้หน้าเป้าเป็นทางเจ้ารัตมัดฮอยลุนนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองทางด้านผมในด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับถือว่าในฟุตบอลคู่นี้นะครับต่างคนก็ต่างอยากจะมีหนึ่งแต้มด้วยกันทั้งคู่นะเพราะว่าจะผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายอัตโนมัติครับวันนี้นี่เป็นฟุตบอลครับอึดอัดนะฟุตบอลคู่นี้แมนยูต่อตั้งหนึ่งลูกแมนยูขอไปแค่หนึ่งแต้มก็จะการันตีผ่านเข้ารอบนะครับแปดทีมสุดท้ายอัตโนมัติสเตวูคาเรสก็การันตีผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันถ้าได้หนึ่งแต้มวันนี้นะครับทอยทีทอยอาศัยวันนี้จัดไปลองไปที่ทางสเตอัวบูคาเรสต์นะครับคู่ต่อมาครับสเปอร์ต่อสองลูกครึ่งเจอกับทางเอาบวกฟุตบอลคู่นี้รองครับที่ทางเอาบวกนะครับคู่ต่อมาครับโรม่านะครับเจอกับทางไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตครับโรม่าครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกรองที่ทางไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่ต่อมาครับแอตติกบิลเบาครับเจอกับทางวิตอเรียกิมาไรฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางวิกในด้านของทางวิกตอเรียนะครับในด้านของวันนี้นะครับและคู่ต่อมาครับโรอัลโซเซดัดครับวันนี้เจอกับทาง พี เอช วี โซโรนิก้าฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางนะครับเลียวอัลโซเซดัดคู่ต่อมาบราก้าครับวันนี้เจอกับทางลาซิโอผมชอบทางลาซิโอคู่ต่อมาอาแจกเจอกับทางกาลาตาสลายผมชอบทางกาลาตาสลายนะครับอ่ะวันนี้นะครับคัดให้เจ็ดคู่พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับนี้สวัสดีครับ